สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับแม่อายอีกครั้ง ในตำนานเล่าขาน ที่คนโบราณเขาพูดกันมาต่อๆกัน ตำนานนี้ เกือบๆจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะ แต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ นั่นก็คือ ตำนาน วิกผมผีสิง คุ้นเคยกับวิกผมกันดีใช่ไหมล่ะทุกคน แต่วิกที่เราเอามาใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่ จะเป็นวิกที่สังเคราะห์แล้ว ทำมาจากวัสดุธรรมชาติทั่วไป แต่สมัยก่อนมันไม่ใช่แบบนั้น ตำนานเล่าว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัด แล้วอยากจะเปิดร้านเสริมสวย เธอกำลังตกแต่งร้านในช่วงแรก จึงได้ประกาศซื้อวิกผม เพื่อที่จะเอามาโชว์หน้าร้าน มีอยู่วันหนึ่ง ยายแก่ๆคนหนึ่งก็เดินมา แม่หนูเอ้ย ยายมีวิกผมอยู่อันนึงนะ ผมยาวเชียว นุ่มสลวยเงางามนะ อยากได้หรือเปล่าล่ะ ยายขายให้ร้อยเดียว อุ๊ย ร้อยเดียว เจ้าของร้านตกใจมาก รีบควักเงินยื่นให้ยายแบบไม่ทันตั้งตัว เอามือลูบไล้ที่เส้นผมที่นุ่มสลวย หันมาอีกที คุณยายหายไปแล้ว อ้าว ทำไมยายแก่ๆถึงได้เดินเร็วขนาดนี้เนี่ย แต่ก็ดี เราซื้อวิกผมได้ในราคาแค่ร้อยเดียว หู ยาวสวย บำรุงมาอย่างดีเลย เฮ้ย โชคดีที่สุดเลย เจ้าของร้านเสริมสวย ก็เอาวิกผมนั้น ไปใส่หุ่นโชว์อยู่ที่หน้าร้าน มันสวยงาม จนคนเดินผ่านไปผ่านมา เข้ามาทักถาม ขอซื้อต่อ ห้าร้อยได้ไหม เออ ยังหรอกจ้ะ เปิดร้านใหม่ๆอ่ะ เอาไว้โชว์ก่อน ข้าราชการอีกคนเดินผ่านมา โอ้สวยจังเลย พันหนึ่งได้ไหม กำไรตั้งเก้าร้อย เออ แต่ ไม่ละจ้ะ ขอไว้โชว์หน้าร้านเรียกลูกค้าก่อน เจ้าของร้านเอง ก็รู้สึกผูกพันไม่อยากให้วิกผมนี้ไปอยู่กับใคร ก็เลยไม่ยอมขาย แต่ร้านเนี่ยก็คนเข้าคึกคักมากๆเลยจนต้องไปจ้างลูกจ้างพม่ามา ลูกจ้างพม่าคนนั้น ก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่ พอตอนเย็น เห็นวิกผมนี่สวยดี ก็เลยเอามาลองใส่ดู เมื่อสวมวิกผมลงไปในหัวแล้ว ลูกจ้างพม่าคนนั้นก็ส่องกระจกดูความงามของตัวเอง ส่องแล้วส่องอีก ส่องแล้วส่องอีก สักพัก รู้สึกเหมือนมีใครมากระชากผมด้านหลัง ฮะ หันไปก็ไม่มีใคร ก็นึกว่าตัวเองคงคิดไปเอง สักพัก ก็มีใครมากระชากอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ มันชักจะไม่ปกติแล้วนะ เธอจึงหันกลับไปดูด้านหลัง ไม่พบใคร แต่พอเธอหันกลับมาที่กระจกเท่านั้นแหละ มีเงาของใครบางคน ใส่ชุดสีขาว แต่หัวโล้น มองมาที่เธอ แล้วก็ก้มลงมา จูบที่ผมนี้ ราวกับว่าเป็นผมของตัวเอง เท่านั้นแหละ ลูกจ้างชาวพม่า ก็เป็นลมล้มพับไป นายจ้างตื่นมาตอนเช้า เห็นลูกจ้างสลบอยู่ จึงเข้าไปถามไถ่ ได้ทราบว่า มีผี ที่หัวโล้นมายืนอยู่ด้านหลัง อย่างนี้นี่เอง เจ้าของร้านเสริมสวย จึงรีบนำวิกผมนั้น ไปที่วัดในทันที ไปถามกับพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่า ผีที่เห็น เป็นผีเจ้าของวิกผม ที่โดนกล้อนผมไป เพราะว่าไปทำความผิด แม่ของเธอจึงกล้อนผมทั้งหมดให้เธอเป็นคนหัวโล้น เธอจึงได้ผูกคอตาย แต่พอแม่ของเธอนั้นเอาผมมาขาย เธอจึงตามมาทวงผมของเธอคืน อ๋อ ยายแก่คนนั้นนี่เองอะ เจ้าของร้านนึกขึ้นได้ จึงขอถวายวิกผมนี้ไว้ที่วัด และให้พระท่านสวดมนต์ ส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติ และไม่ต้องมีห่วงต่อผมของตนเองอีก จากนั้นร้านของเธอก็ไม่มีเรื่องราวใดๆผิดปกติอีกเลย และเธอ ก็ไม่เคยรับซื้อวิกผมจริงอีกเลยเช่นกัน ซื้อแต่วิกแบบนี้แหละ วิกสังเคราะห์ ทำเป็นสีอะไรก็ได้ หน้าตาประหลาดประหลาด แต่ไม่สลวยเงางามเหมือนของจริง เด็กๆก็เหมือนกันนะ อย่าริเอาวิกของพ่อแม่มาลองใส่เชียว เพราะจะรู้ได้ยังไง ว่าวิกนั้น เคยมีเจ้าของหรือเปล่า <laughs> สำหรับตำนานในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะฟังตำนานเรื่องไหน คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวแม่อาย จะมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบ กดไลค์รัวๆ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เพราะร้อนมาก ใส่วิกแล้วรู้สึกคันด้วย สวัสดี บ๊ายบาย